อยู่คุยเรื่องผีวิทยาศาสตร์กันนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่แล้วแล้วแล้ว
คุยเรื่อง
แล้วแล้วแล้ว
แล้ว
คุยเรื่องผีวิทยาศาสตร์แล้วเราก็อยู่ดีคุยเรื่องเรื่องโรงแรมที่มีผู้หญิงตายในแทงน้ำ
เออ
เฮ้ยอย่าพูดสิ
อ๋อยังยังอ๋อยัง
ทำผมตกใจไปด้วย
เออเออ
ครับผมเหมือนไปออกรายการคนอวดผี
พอ
ก็
พอไปคุยกันเรื่องโรงแรมที่มีผู้หญิงตาย
อ่ะ
อืมใช่ครับผมเราก็เลยหาวิดีโอดูครับไม่ไม่รู้จักเหรอเรื่องนี้ดังนะรู้มีคนรู้จักไหมครับ
เสร็จ วิดีโอแล้วไง อ๋อ
สงสัยไม่ดูผีเนอะดูแต่
หาวิดีโอดูแล้วไงอีก
ดูแต่โอป้าทั้งวันมั้ง
แล้วไงอีกแล้วไงอีกแล้วไงอีก
เนี่ยแล้วก็ไปนั่นพวกผมก็ผมก็ดูวิดีโอกับ JACKSON ครับผม
ครับ
ดูดูวิดีโออยู่ครับ คือก็ดูผู้หญิงเขาก็อยู่ในลิฟต์เขาก็ทำอะไรแปลกๆเขาอะไรเนี่ยแหละครับผมแต่ยองซังนั่นไอ้ย
เอ้ย
ภูมิซัง
เออเออแต่แต่แต่
แต่ไอ้วิดีโอนั้นนะครับ คือมันเป็นวิดีโอตัดต่อมาทีหลังก็แบบแว่เมียนี่ออกมานะครับผมโอ้ย
อ๋อ
JACKSON ก็ดูดูมันตั้งใจมากเลยครับ ดูกันสองคนครับผมสองคน
ใครช็อก
อยู่ดีแว่ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหพี่วิ่งบ้านแตกเลย
ใครใครวิ่งก่อน
ทั้งคู่วิ่งก่อนครับ
JACKSON วิ่งก่อน
잭 슨 씨 부터 도망쳤다고 너무 놀래 서
ไม่ ไม่ตอนนั้นถือถือ iPad อยู่ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกไม่กลัว
안 무섭다 그랬잖아요 아까는
근데 그거는 어쩔 때 무섭다고 했잖아요.
เว้
ก็ผมก็บอกแล้วไงคะว่าบางครั้งก็กลัว
อ๋อบางครั้งบางครั้ง
อ๋ออ๋อนี่แสดงว่าครั้งนี้กลัว
이번에는 무서웠던 거예요 아까 그거는
네, 이번에는 좀 그 어쩔 때예요.
อ่ะอันนี้คือบางครั้ง
อ๋ออันนี้คือบาง
อันนี้คือบางครั้งที่เขาบอกอะค่ะ
โอเค
แล้วก็
โอเค
มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งครับผมเป็นเรื่องผมโดนผีอำที่ซานฟรานซิสโกนะครับแต่ว่าอันนี้
이제 가위
ผมยังไม่บอกตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมบอกไว้ในเรียว GOT7 นะครับผมก็เดี๋ยวไว้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
อ๋อ
지금 가위 눌리신 거에 대해서 얘기를 하셨는데 이거는 Real GOT7에 나오니까 거기를
เอ้ยแต่นี้เรื่อง
โอเค
지켜 보시면 은 아 실 거 라고.
เรื่องจริงนะครับคือผมผมกลัวแบบมากๆเลยครับผม
엄청 무서우시 다고 귀신 이.
กลัวผีมากๆ กลัวผีมากยังไงฝาก member ทุกคนดูแล BAMBAM ด้วยนะครับ
다 같이 뱀뱀 씨를 좀 돌봐달라고 귀신이 많이 무, 무서워 하시니 까.
อย่าหลอกผีแบมแบมนะครับ อย่าหลอกผีแบมแบม
그럼 나머지 다섯 분 물어보세요.
คุณแจ็คสันบอกว่าถามอีกห้าคนด้วยว่าทำไม
ครับ
เออทำไมไม่กลัวผีครับ เป็นเพราะอะไรครับ
왜 귀신 안 무서우세요?
ทำไมไม่กลัวผีครับ
왜 귀 신 안 무 서우 세 요?
에이 솔 직 히 영 재 형 무섭잖 아.
ทำไมไม่กลัวผีครับ
안 무서우 세 요, 귀 신?
에이 그 게 아니 야 나.
에이, 에이.
귀신 안 무서워요.
มาคือ น้องเจ
그냥 안 무서워요.
ทำไมไม่กลัวผี
ไม่ไม่กลัวค่ะ
별로 그냥
형, 귀신이랑 바퀴벌레 어떤 게 더 무서워?
바퀴벌레가 더 무서워요.
어.
คุณคุณ BAMBAM ถามว่าแมลงสาบกับผีอันไหนน่ากลัวกว่า
กลัวแมลงสาบ
คุณ YOUNGJAE ตอบว่าแมลงสาบ
พี่เอาเอาจริงๆนะครับเวลาแมลงสาบมันบินนี่มันน่ากลัวมากเลยนะ
โอ้โห มันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น
바퀴벌 레가 날 때 진짜 무섭다 고.
โอ้ ผมมีวิธีฆ่าแมลงสาบมานำเสนอเดี๋ยว
โอ้
진 짜 쉽게 죽이는
ค่อยบอก
เดี๋ยวค่อย
방법이 있대요.
เดี๋ยวนี้ fan meeting ใช่ไหม
เน่ผม
ยังไง
แฟนพี่พี่จะโดนใช่ไหมครับได้ยินไหมคะ
ผมนี่นะ ผมนี่นะ เจอแมงสาบเมื่อไหร่นะ ต้องมีคนหนึ่งรอด ต้องมีคนหนึ่งตาย
바 퀴벌레 를 만나면 은 항상 이제 백발백중 다 죽이시나
พี่ใช่ไหมที่ตาย
เดี๋ยวให้คนหนึ่งกินหรือเปล่าเนี่ย
봐요.
พี่ใช่ไหมที่ตาย
어떻게 죽여요?
กิน
알려주세 요.
본 인이 먼저 쓰러지신다고. ฆ่ายังไงอะคะ
อ่ะ
แมลงสาบ
เดี๋ยวไปดูใน The Fan Club GOT7
더 팬클럽을 보시면 어, 죽이면서 다 나오면 돼요.
ใช่โอเค
จริงเหรอคะ
คำถามข้อที่สองครับ
อ่ะ คอยดูคอยดูครับผมคอยดู
자, 두 번째 질 문이에 요.거기 계시고,
คำถามขอไฟเหมือนเดิม
거기 계 시 고.
ขอไฟเหมือนเดิมน่ากลัวไป
자, 조명.